มาค่ะอากาศเย็นๆแบบเนี้ยก็ต้องจัดแกงร้อนๆไว้สดฟินๆชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูต้มจืดแตงร้านค่ะหอมๆหวานๆนะแกงจืดรสกลมกล่อมใส่แตงร้านยัดไส้หมูเด้งและเห็ดหอมด้วยนะเมนูนี้รับรองติดใจกันทั้งครอบครัววิธีการทำก็ไม่ยากตามเจ๊มาเข้าครัวจดสูตรกันเลย ขั้นตอนแรกค่ะนำต้นหอมผักชีมาหั่นให้เป็นท่อนๆขนาดเท่าๆกันปอกเปลือกแครอทออกค่ะตัดส่วนขั้วทิ้ง หั่นแบ่งเป็นสองท่อนจากนั้นก็ตัดตกแต่งให้เป็นกลีบนะหั่นออกมาก็จะได้เป็นลักษณะคล้ายดอกไม้เลยเพิ่มสีสันและความน่าทานให้อาหารมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ใช้มีดเฉือนลงบนเห็ดตกแต่งตามชอบเลยค่ะเพิ่มความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นไปอีกนะ ปอกเปลือกแตงร้านออกให้หมดค่ะตัดส่วนปลายทั้งสองด้านออก หั่นแบ่งเป็นท่อนๆขนาดกำลังพอดี ใช้ด้ามของช้อนควานเอาไส้ข้างในออกค่ะ เสร็จก็นำไปพักไว้ นำสามเกลอลงไปโขลกรวมกันในครกค่ะตำให้ละเอียดตำเสร็จก็นำไปพักไว้ ขั้นตอนต่อมาค่ะนำหมูสับกับวุ้นเส้นมาหมักกับสามเกลอที่เตรียมไว้ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวเล็กน้อยผงปรุงรสแล้วก็ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นำเนื้อหมูที่หมักไว้มายัดใส่แตงร้านที่เตรียมไว้ใส่เข้าไปให้แน่นๆพอดีพอดีนะคะส่วนเนื้อหมูที่เหลือเนี่ยก็ปั้นเป็นก้อนๆเอาไว้นะคะ ต่อมาค่ะตั้งหม้อไฟกลางเทน้ำเปล่าลงไปให้ท่วม เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปค่ะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสและซีอิ๊วขาวจากนั้นก็ค่อยๆใส่แตงร้านยัดไส้และหมูก้อนลงไปในหม้อได้เลยต้มทิ้งไว้ให้สุกคอยตักฟองออกเพื่อความน่ารับประทานด้วยนะคะใส่กุ้งแห้งลงไปตามด้วยแครอทและเห็ดหอมลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันกลิ่นเนี่ยบอกเลยว่าหอมยั่วมาก ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เมื่อสุกจนทั่วและได้ที่แล้วก็ปิดเตายกหม้อตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูต้มจืดแตงร้านน้ำซุปหวานๆหมูเด้งนุ่มๆหอมอร่อยกลมกล่อมสุดๆสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้งและกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ